นายอนุทินชาญวีรกูลได้มีการสั่งกรมการปกครองเดินหน้าอย่างต่อเนื่องดำเนินคดีกับการปล่อยเช่าคอนโดรายวันด้วยทุนต่างชาติสามแห่งในพื้นที่พัทยาค่ะ สืบเนื่องจากที่ปรากฏเป็นข่าวว่ามีทุนต่างชาติได้ลงทุนห้องพักอาคารชุดหรือว่าคอนโดมิเนียมจำนวนหลายห้องนะคะเพื่อที่จะนำมาปล่อยเช่ารายวันในลักษณะโรงแรมอันเป็นความผิดฐานประกอบธุรกิจโรงแรมโดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตราที่ สี่ สิบห้า และ ห้าสิบเก้า พรบโรงแรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องรวมทั้งมีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนรำคาญจากกรณีดังกล่าวมาร้องเรียนร้องทุกข์ต่อศูนย์ดำรงธรรมกรมการปกครองโดยนายรณรงค์ทิพย์สิริรองอธิบดีกรมการปกครองได้มีการนำทีมพนักงานฝ่ายปกครองตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบสามแห่งค่ะในพัทยากลางพัทยาสายสองและจอมเทียนพัทยา โดยเป้าหมายที่หนึ่งพัทยากลางเจ้าหน้าที่ได้มีการแฝงตัวเป็นนักท่องเที่ยวจองห้องพักผ่าน Airbnb ก็พบว่ามีการใช้คีย์การ์ดและกุญแจผ่านตู้จดหมายตรวจสอบพบว่านางสาวโอนามสมมุติเนี่ยนะคะสัญชาติไทยเป็นผู้จัดการดูแลการจองเจ้าหน้าที่จึงมีการแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันกับเจ้าของห้องพักฐานประกอบธุรกิจโรงแรมโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนเป้าหมายที่สองที่พัทยาสายสองค่ะก็ไปพบชาวต่างชาติถือครองห้องหลายห้องแล้วก็มีเอเจนซี่ช่วยจัดการเช่าผ่าน Agoda เจ้าหน้าที่แฝงตัวจองห้องก็พบว่ามีบุคคลใช้ชื่อยายบีสื่อสารภาษาอังกฤษค่ะเป็นผู้ให้ข้อมูลเชื่อมโยงกับแอดมินคนไทยจึงมีการดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนเป้าหมายที่สามจอมเทียนพัทยาก็มีการโฆษณาผ่านโฆษณาห้องพักเนี่ยนะคะผ่าน Facebook และให้รับกุญแจจากล็อกเกอร์เจ้าหน้าที่ที่แฝงตัวไปจองห้องก็พบว่านางสาวซีนามสมมุติเนี่ยนะคะเป็นผู้ดูแลแล้วก็รับเงินค่าจองห้องจึงมีการแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันกับเจ้าของห้องพัก ขณะที่ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะกรมการปกครองก็ได้มีการแถลงบอกว่าพฤติกรรมเหล่านี้เป็นการหลีกเลี่ยงกฎหมายโดยใช้ระบบเช็คอินอัตโนมัติและแพลตฟอร์มออนไลน์ซึ่งก็มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทและปรับวันละ หนึ่งหมื่น บาทจนกว่าจะยุติการกระทำความผิด ทั้งนี้กรมการปกครองจะมีการเดินหน้าปราบปรามการปล่อยเช่าห้องชุดรายวันอย่างต่อเนื่องค่ะพร้อมกับบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดด้วยประสานงานกรมที่ดินและนิติบุคคลคอนโดมิเนียมให้เข้มงวดขึ้นหากประชาชนพบการกระทำผิดสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมทั่วประเทศค่ะ